ฮักแพงวรัญญาพรหลงตัวเอง สตอทรงแบบนี้ไปได้ไม่ไกลหรอก
อืม จริงเหรอ เออ
เป็นลักษณะอีหลีติ
แม่น
คือมันมีคนมาแบบพูด
ค่ะ
ทรงแบบน้องนี่ไปได้บ่ไกลดอก
อืม
บอกอีหยังแบบทำไมต้องทำสายตาเวลาสัมภาษณ์ล่ะ
เออ
ทำไมเธอต้องแบบทำยิ่งยิ่งยิ่ง
เออ
เออมา
งง
บางผู้ใหญ่แท้ๆมาบอกว่าเด็กสตอคุณต้องยังไงกันแน่
ค่ะ เออ
คุณต้องเป็นคนแบบไหน
อืม
ฮักแพงนั่นเฮ็ดดีไปได้กะดราม่า
ก็ ใช่ก็คือเหมือนกับว่าจะทำอะไรจะเคลื่อนไหวอะไรก็คือเป็นดราม่าโหมดดราม่าแบบคนจับตาจ้องจับตาเธอคนนี้เลยว่าอ่ะเฮ็ดหยังผิดเปลี่ยนแปลงไปจากอันเดิมที่เฮ็ดอยู่ก็คือจ้องจับดราม่าเบิดพี่น้อง
แมน อูบอกมาแต่ช่วงเปิดวงแรกๆ
ค่ะ
ก่อนวันซ้อมวันหนึ่งคำพลอย
อืม
เพลงของน้องที่เป็นการโชว์ของน้องนี่แหละเอิ่นอายในเด้อเอิ่นน้องในเด้อนี่ล่ะ
ค่ะ อืม
น้องจะมีการ twerk
อ่า
เป็นท่า twerk ด้วยพี่น้อง
ค่ะ
ดราม่าถล่มยับสุดท้ายน้องก็ต้องปรับตัวเอง
อืม
ทุกวันนี้ไม่มี twerk นะออกงาน
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีการบอกง่ายๆว่ามีเดาว่ามีหยัง
อืม
มีแค่ช่วงสุดท้ายจบเพลงที่น้องทำท่าแบบ เด้าสองสามครั้งเนาะนั่นแหละค่ะพี่น้อง คือไม่ใช่ว่าน้องไม่เห็นนะ ที่มันเกิดดราม่าทุกครั้งทุกอย่างออกมา
อืม
อย่างเช่นคลิปนี้ที่เราจะเอามาเปิดให้ทุกคนฟัง น้องแค่พูดถึงความดีใจว่า FC น่ะ
ใช
จำน้อง่ ได้นะฮักแพงหรือเปล่า
อืม
น้องทำไมน่ารักจังอย่างนี้แต่ทำไมคุณได้โฟกัสในคำพูดของน้องในความภูมิใจของเด็กล่ะ
เออ ค่ะ
ทำไมคุณได้โฟกัสสายตา
เออ
สายตาน้องที่มองลอกแรกไปลอกแรกมาคือกล้องที่จับอยู่ตรงหน้าไม่ใช่กล้องคนเดียว
เออ ใช่ แล้วมันมีหลายกล้องที่อยู่ที่คอยอ่ะถ่ายน้อง คอยสัมผัสน้อง
แมน
เออแล้วสิมาแนมกล่องเดียว กล่องอื่นอยู่ข้างๆดิพี่น้อง
ก็ต้องเดี๋ยวจะสี่ตัวแม่นบ่ล่ะ
เออก็เข้าใจน้อง
ค่ะ
อ่ะพี่น้องแบบว่าเราดูคลิปน้องอ่ะ เรารู้สึกว่าเออ น้องก็แบบเหมือนกับเล่าความภูมิใจแหละเนาะในกลางที่ว่าเออเดี๋ยวหนูไปเจอแฟนคลับนะแฟนคลับแบบท่วงทัก
แมน ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคลิปเนี่ยน้องฮักแพง
เอออืม ค่ะ
เรื่องจากร้านก๋วยเตี๋ยวคือน้องไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็น้องมาพูดสั้นๆพี่น้อง
อ่า ใช่ เราดูแบบยังแบบอะไรมันดราม่ากันตรงไหนทำไมต้องจับติดเด็กคนนี้ด้วย
คือมัน ดูสตรอเบอรี่ตรงไหน
เออลังเทือพี่น้องคะไปเห็นแต่ละคลิปของน้องกะลิโตนน้องนะคะ
ค่ะ
ที่โดนดราม่าทัวร์ลงสนั่นหวั่นไหว
แมนแมนแมน
อีหยังอายุส่ำนี้มันรับดราม่าหนักหน่วงขนาดนี้แล้วเป็นคำพูดจากผู้ใหญ่ที่ ดูโปรไฟล์แต่ละคนแล้วก็คือเหมือนกับเพิ่นแบบเพิ่นมีภูมิฐานในจักหน่อยนึงเนาะเออนี่พี่น้องคะเดี๋ยวเรานะคะ จะเปิดคลิปให้ดูกันสำหรับคลิปที่เป็นประเด็น เออ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเปิดเสียงขึ้นสักนิดนึง
ค่ะให้ฟังดูสายตาน้องไปด้วย
แม่นางฮักแพงวะนี่
ใช่ไหมฟัง
แม่เบิ่งแต่โดนแม่ประกล้าศท่วง เป็นอย่างตาสวยๆเลยบอกคือได้รูปพะนะ เอ้ยตาสวยว่ะ คนละแต่งกับยังบ่แต่งคือกันนะคะ โอ้แต่งกับว่าแต่งบ่คือ ตอนนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวน่ะ
อืม
แม่ค่ะ
อืม
แม่น้องแพงๆวะนี่
อืมพี่น้องคะเขาเบิ่งกับแบบเป็นปกตินะ
ใช่
เพราะว่าเหมือนกับ
คือได้ลูกพะนะ
น้องมีนิสัยแบบว่าแบบเป็นเด็กเป็น
เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
เป็นเด็กที่แบบมี energy เยอะเออ
คำ พูดคำจาใช่ energy น้องเยอะ
ค่ะ
แล้วเบิ้งสำหรับการแต่งหน้าแต่งตา
อืม
วันนี้แต่งออกเป็นแนว fierce ๆด้วยคือ
อ่า
แบบใส่เขาเอิ่นสีตาสีเทาแต่งแบบกรีดตาสไตล์ฝรั่ง
เออแล้วมีเพชรติดตรงตาเออ
มันก็เลยทำให้ดูแบบมั่นใจเป็นอะไรขึ้นมา
เออเป็นสาวหมั่นสาว fierce สาวบอแค่นะเออ
อ่า เออ ถ้าพูดตรงๆตามสไตล์การแต่งหน้าในวันนี้นะเพราะว่าน้องไม่ได้แต่งแบบนี้ทุกวัน
อืม ใช่แล้วแต่วันนะเนาะเออพี่น้องแล้วนี้แบบเออแล้วก็ดูปกติแหละแต่ได้คลิปน้องแล้วก็ดูเนาะ
ค่ะ เออ
มาเปิดคอมเมนต์บัดเนี่ยพี่น้อง
เพราะเราอ่านคอมเมนต์ทุกคลิปนะเพราะคลิปนี้คิดว่าจะมีแต่คอมเมนต์เดี๋ยวเอ้ยดีๆน้องน่ารัก
เออ ใช่เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับช่วงก่อนเนาะคอมเมนต์โอ้โหฮักแพงมาถูกทางแล้วลูกทำดีมากค่ะลูกเนี่ยแล้วมาวันนี้ทำไมมันมาอีกแล้ว
เออ ค่ะ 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 มันก็สวนทางกันแถงแต่ว่า
เออ
คนเบิ่งเนาะอันโลกโซเชียลมันมีสองฝักสองฝ่ายนะจะไปคิดจังใดเฮาก็บ่ทราบ
แมนครับ อืมนี่แหละพี่น้อง อ่ะซะหน่อยอ่านคอมเมนต์นี้
เดี๋ยวอ่านขออนุญาตอ่านนะคะ
สักนิดนึงอ่ะให้แฟนคลับได้เห็นกัน
คือ ที่เราเอามาอ่านเนาะ
ค่ะ
คือเราอ้างอิงจากคอมเมนต์
อืม
ที่เราไปเห็นมาอันไหนที่แรงเราก็จะข้ามไป
ค่ะ
คือ บางคนก็บอกว่าคือสิว่าจากของคักเนาะสายตาส่วนมากจะโฟกัสที่สายตา
อืม
เหมือน คือสิว่าจากของคักแท้ประมาณเนี่ย
ค่ะ
ค่ะพี่น้องเว้าดีๆสายตาบ่ต้องก็ได้ดอก
อืม
จังสี่แล้วเว้าอีหยังก็บ่ถือ เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้องยิ่งดูยิ่งไม่ชอบ
ค่ะ
แต่ก็ขึ้นมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆเรื่องไม่ติดแต่การพูดน้ำเสียงของน้องดูมั่นไปน้องลองปรับเรื่องนี้ดูนะคะ
อืม อืม
น้องสิว่าไงล่ะ
ไม่ตั้งแต่ติดตามน้องมาถามว่าน้องแบบเป็นคนที่หมั่นบอก็หมั่นพี่น้องคะ
ค่ะ ค่ะ
มั่นใจในตัวเองกล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะแบบว่าไม่กลัวอะไรที่เข้ามาในตัวเองอะคือมันดีนะแบบเป็นคนที่แบบเออมั่นใจในตัวของแบบ
ใช่ มั่นใจพี่น้องมั่นใจก็มั่นหนาคนละอันพี่น้องต้องแยก
เออ แมน
เราว่าน้องมั่นใจ
ใช่แต่ขนาดเราอะยังไม่มั่นใจเท่าน้องเลยนะ
ค่ะ ใช่เนี่ย
เออ
ส่งนี่ไปบ่ได้ไกลดอกถ้าเริ่มต้นมาแนวนี้ทำไมมาแรกๆไม่ใช่แบบนี้หลงตัวเองนู่นนั่นนี่
ค่ะ อืม
คือมัน สายตาจะสั่นนะสิทำไมน้องชอบทำสายตาแบบนี้
อืม
ส่วนมากก็สายตาค่ะพี่น้องคน โฟกัสตรงสายตาของน้องในคลิปนี้แต่ขอเบิ่งอีกรอบก่อนสายตาคลิปนี้
อืม
น้องใส่เขาเอิ่น Big Eye บ่คำพลอยคอนเทคบ่คอนแทค
ใส่คอนแทคใส่นี่บ่อืม
ใส่คอนแทคสีเทา
ก็เป็น อืมก็เป็น
มันเลยดูตาแบบ เฉียว
เออเพราะว่าติดตามน้องมาคือแบบเรารู้ไงว่าลักษณะการพูดการคุยน้องมันเป็นยังไง
แมน
มันเป็นแต่ละบุคลิกแต่ละคนไม่เหมือนกันเอออยากจะให้แบบเน้นตรงนี้หน่อย
ไม่เหมือนกัน แมนแล้วแต่ขอชื่นชมน้องชื่นชมในน้องฮักแพงก็คือถ้าน้องไม่มั่นเนี่ยไม่มั่นใจในตัวเอง
เออ ค่ะ อืม
น้องอาจสิบ่มาแบบแสดงเพลง นี่ให้พี่น้องได้ฟังเพลงที่น้องเปิดโตในช่วงนี้อยู่นี่อีสานลำเพลินโชว์นี่
อืม ค่ะ แมน
น้องอาจจะไม่กล้ามาเต้นแรงๆน้องอาจจะแบบ พี่น้อง
อืม
การเป็นหมอลำจะสิมายืนขาแข็งอยู่ซื่อๆ
แมนซึ่งแบบว่าแบบเพิ่นอายบ่ได้เพราะว่าแฟนคลับแต่ละคนก็ถาเบิงในความสามารถของโตอยู่เออนั่นเอง
บ่ได้ แมน ใช่แต่น้องพัฒนาขึ้นเยอะมาก
อืม
พัฒนาถึงขั้นที่แบบ ไม่คิดว่าฮักแพงจะเปลี่ยนแนวมาขนาดนี้เพราะว่าตอนอยู่วงเก่าหนาน้องกับบ่ได้แบบมาเอียงขนาดนี้แต่อันนี้มันเป็นโชว์ของน้องคนเดียวเลยน้องก็ต้องแบบทำให้เต็มที่ที่สุด
อืม ค่ะ อืม ใช่ทำให้ดูออกมาดีในสายตาแฟนคลับที่มารอดูนั่นแหละ
ค่ะ
เออพี่น้องแต่ว่าโดยรวมแล้วเฮาสองคนแบบเฉยๆกับคลิปนี้มากแล้วก็เหมือนกับมันเป็นบุคลิกของน้องด้วยอย่างหนึ่งแหละก็คือแบบเออเข้าใจในเรื่องเล่าวนี่เข้าใจในอืม
ใช่ อืม แมนเฮาเฉยๆเข้าใจเพราะว่า เราไม่ใช่ FC แม่ฮักที่จะรักแบบหัวปักหัวปั๊มและเราก็ไม่ได้เกลียดน้อง
อืม ค่ะ
เฮาติดตามน้องในข้อที่ว่าเฮาติดตามหมอลำเฮาก็เลยเว้าเป็นกลางเลยว่าคลิปนี้นี่บ่สมควรสิมาว่าน้องขนาดนี้
แมน อืมมันแรงมันแรงเกินไป
จัง คำที่เราขึ้นต้นคลิปมานั่นแหละคำนั้นคือแรงมากๆ
อืม ใช่ ถ้าเป็นคือจั่งน้องน้องมาเห็นก็รู้สึกว่าโอ้ยอีกแล้วบ่
อีกแล้วบ่ดราม่า
สตอหม้องใดก็เฮ็ดจั่งซี้เป็นคนจั่งซี้เออนี่
แต่ถ้าน้องผิดอะไรน้องก็ปรับ
อืม
ดราม่าที่น้องสร้างขึ้นมาเองดราม่าที่น้องทำผิดน้องออกมาขอโทษออกมาปรับปรุง
ค่ะ อืม
ผู้ใหญ่เอิ้นไปเตือนก็มีอันนี้คือสิ่งที่น้องผิด
แม่น ค่ะ
FC ก็บ่เคยว่า FC บ่อวยเด้บัดนี้ตอนน้องผิดคำพ้อย FC ก็บอกนะว่าหนูทำผิด
อืม อืมทำผิดนะลูกหนูไม่ควร
อ่า
อันนี้ก็คือผิดจริง
แม่นค่ะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนั่นเองค่ะพี่น้องนี่แหละเป็นจั่งใดเรื่องราวที่แบบว่า มันสมควรบ่สำหรับเด็กน้อยผู้หนึ่งที่
ต้องมาเจออย่างแบบนี้
มา อืมอันนี้แหละพี่น้องคะมีทั้งคนรักแล้วก็คนเกลียดแหละเนาะในเรื่องราวการที่เป็นบุคคลสาธารณะเป็นบุคคลคนดังนั่นแหละอะง่ายๆเลยนี่แหละพี่น้องก็ให้กำลังใจเด็กน้อยคนนี้ค่ะขอให้แบบว่ายังไงล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก้าวผ่านคำพูดที่ดูหมิ่นที่คิดลบนั้นก็แล้วกันสำหรับที่จะมา
อืมคันบ่มีดราม่าในมื้อนี้น้องอาจจะบ่เติบโตมาถึงขนาดนี้และอนาคตน้องอาจจะบ่เติบโต
ยังไงล่ะ อืม แม่
คันมีแต่คนอวยน้องตั้งแต่มื้อแรกที่น้องเข้ามา
อืม
น้องก็จะไม่ทราบว่าตนเองมีข้อผิดพลาดอะไรตรงไหน
อันนี้คือถูกต้องค่ะนี่แหละพี่น้องคะสำหรับวันนี้เนาะก็มีเอาข่าวเรื่องราวของน้องฮักแพงเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสาวนั้นไปด้วยค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้กลับไปก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ